สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
โอ้ย เป็นหยังลูก
เป็นตาแพงบ่
เอ้ย ตาแพง อ่ะ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานสิแคบหูนี่ ไอ้อ้วนสิเมือบ้านหาอันไผ
หายา
คิดฮอดไผแน่
คิดฮอดอูกับคิดฮอดยา
เอาสามี สบายดีป้าลุงเลยลูก
สบายดีป้าลุง
โอ้ ก็มานอนคักแท้นะ เป็นวินแหละ กำลังสิเมือบ้านพี่น้องเอ้ย เมือเวียกน้อยหนึ่ง ดึกๆ ดื่นๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงปลายพี่น้อง พากันขึ้นมาแต่ฮ้าน แล้วก็สิแล่นเมือเลยพี่น้องเอ้ย เมือเวียกหน่อยหนึ่ง เฮ้ย สบายดีเนี่ย
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
ป้า
สบายดีพี่น้อง
กำลังสิเมือบ้านพี่น้อง สิเมือเวียกเมืองานเฮานี่แหละ
เวียก
ดึกๆ ดื่นๆ ก็เมือพี่น้อง
เวียกหลาย
เวียกหลาย หาเงินบ่มีพี่น้องเอ้ย
พ่อ ยังไปอีกคนหนึ่งพ่อเลย
อิหยังลูก
ยังไปอีกคนหนึ่งพ่อ
เพิ่นบอกป้าลุงว่าเพิ่นใส่หมวกแล้วเป็นตาฮักอยู่บ่ เพิ่นว่า
เป็นตาแพงอยู่บ่
เป็นตาแพงอยู่บ่ อะตุ้ย
อันสิกาละ
เป็นหยังแหละ โอ้ย เห็นแต่แขวแมง ยิ้มเนาะ ยิ้มหวานเนาะ ยิ้มหวานเนาะ
เบิ่งเถาะเบิ่ง
เห็นอยู่ แม่เฒ่าก็เฮ็ดกินอยู่เฮือนพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เมือเวียกด่วนๆ จักสิแม่นเวียกหยังพี่น้อง กะเมือถ่าเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีเวียกนี่ก็บ่อยากเมือดอกพี่น้อง เพราะว่าบ่แม่นว่าบ่อยากเมือ อยากเมืออยู่ แต่ว่าเฮาเวียกหลาย ขายฮ้านขายหอนี่แหละ แล้วก็เอาลูกส่งลูกโรงเรียนเนาะ เฮาก็บ่สามารถที่จะเมือได้ มาก็เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย เพราะมันก็บ่ได้ใกล้ปานใดเนาะ ช่วงนี้ยามคุ้มขี่รถไปเกือบชั่วโมงพู้นแหละพี่น้อง น้ำมันรถก็หมดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปใส่ไว้ตายรถบาดนี้ สิฮอดเฮือนอยู่บ่เด้เนาะ ฮอดบ้านอยู่บ่เด้ แดงอึมลึมอยู่พี่น้องเอ้ย
ไม่ใส่ ใส่ ไปละไปละเป็ดแหละไป อ้วนนะว่าดีเท่านี้ข่อยฟัง โอเค แล้วก็เขาจะเขียน
คือผู้ขี้ดื้อพี่น้องเอ้ย อ่ะ ถามป้าลุง ป้าลุงกินข้าวแล้วบ่
อ้าว กินข้าวแล้วบ่ กินกับยา
บ่ทันได้กินข้าวซ้ำพี่น้องเอ้ย หมดสามหมดสี่คนนี่แหละพี่น้อง ขึ้นมาแต่ฮ้าน เมื่อยเมื่อย มื้อนี้แล่นอยู่หมดมื้อเลย
เอาไปแล้ว โอเค
ไปซื้อกระสอบให้ย่าพี่น้องเอ้ย ย่าเพิ่นสั่งกระสอบสิเกี่ยวข้าวนะพี่น้อง
สิเกี่ยวข้าวตอนแลงนี่
บ่ เกี่ยวข้าวมื้ออื่นลูก ເທົ່າໃດອ້າຍ?
ເອີ ໄວ້ມາ
ເທົ່າໃດເຮີ້ຍ?
ເທົ່າໃດ? 80 90 ໄດ້ບໍ່? ເອີ 80 ໄດ້ບໍ່?
ເທົ່າໃດເຮີ້ຍ?
90.
80 ກໍໄດ້ບໍ່? ຊື້ຢູ່ລຸ່ມຄື 80. ມີການຕໍ່ຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ກະສອບພີ່ນ້ອງ ໄດ້ກະສອບມາຕ້ອນຍ່າ ໜ້າຍ່າເພິ່ນຖືໂທສັ່ງກະສອບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີ ຮ້ານນີ້ກໍປິດເດິກຢູ່.
ກໍເປີດແລ້ວລະ.
ຊີ້ນດາ 29,000 ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຍັງສອງ
ບໍ່ມີຄົນເນາະເນາະ. ເປີດຢູ່ ແຕ່ເຂົາໃຫ້ເປີດງຽບໆ. ຍັງຢູ່ ຍັງປິດຢູ່ ຄ່ອຍເຮີ້ຍ.
ຄືບໍ່ຊື້ ເອົາແມ່ຊື້ຢາໃຫ້ເຮົາແຫຼະ.
ຊື້ລະຢາເລີຍລູກ ດຽວເອົາຢາໃຫ້ກິນເດີ ກິນເຂົ້າແລ້ວຢາ. ຊື້ຢາໃຫ້ນ້ອງແບັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຢາອຳມັອກ ຢາລົດອັນນັ້ນເນາະ ລົດອັນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢ່າພີ່ນ້ອງກິນເຂົ້າຢູ່ກໍເລີຍຢາກວ່າຄັດຈະມູກ.
ເຮີ້ຍ ດຽວໂຄກຂ້ອຍຢາກ
ກະຊວນເລີຍເນາະເຮີ້ຍ. ກະຊວນນະໄດ້ຫຼາຍເນາະ. ແຕ່ສັ່ງນະມັນສີແພງລື່ນກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແພງລື່ນກັນເທົ່າໃດວະເຮີ້ຍ? ໂອ້ ແພງລື່ນກັນ 500 ກີບລິດໜຶ່ງ 10 ລິດກະ 5,000 ກີບ. ຄ່ຳມືດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປແວ່ເອົາກະເປົາອັນນຳນາງເມືອງເດີເຮີ້ຍ ກະເປົາໃຫ້ສາມີ ມື້ອື່ນແລ້ວເຮົາອອກມາແລ້ວເຮົາໄປສົ່ງລູກແລ້ວເຮົາລົງຮ້ານເລີຍ ເຮົາຈຶ່ງຊິບໍ່ເສຍເວລາ ຈຶ່ງບໍ່ເສຍເວລາມາເຮືອນຫັ້ນນະ.
ຢ່າຕື່ນເດີ ຕື່ນແຕ່ 5 ໂມງເດີ.
ຫື ຕື່ນຈັກໂມງມື້ອື່ນນະ?
5
5 ໂມງ.
ມັນຈຶ່ງບໍ່ສາຍເກີນ.
ໂອເຄ
4 ໂມງ.
ฮ้องสาว
ฮ้องอ้ายแล้วหน้าบูดมาโย่อยู่
หน้าบูดแล้ว เราอยากให้ฮ้องสาวเนาะ
มาแล้วเบิ่ง เบิ่งท่าย่างสะบัดก้นอ่อนแอดอ่อนแอดอยู่
โอ้ ฮ้องหยังก็ได้แหละ เขาเจ้าก็เมื่อยอันนั้น เขาเจ้าเมื่อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ไผสิมายิ้มตลอดเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ ไผสิมายิ้มตลอดคือเจ้านะ เครียดก็ยิ้มอยู่ว่าซั่น
เอารถจักรคันนี้บ่มีตาเมื่อกี้
สิไปแวะเอาของนำสาวเมืองก่อนค่ะพี่น้องเอ้ย
นี่ฮ้านเปิดเลย
โอ้ เปิดแล้วพี่น้อง พาบ่าวไก่มานั่งชิวๆ ก่อนมื้ออื่น เปิดแล้วบ่เฮ้ย
เอาแบ่งว่าว
พาบ่าวไก่มานั่งเห็นแสงสว่าง แสง
เขาถ่ายอยู่แม่
โอ้ ฮ้านเปิดหลายแล้วนะ
เจ้าเจอข่อยครั้งแรกกะอยู่นี่ แต่ว่าอยู่แสงสีนี่บ่
แห้งๆ อีสวีบอกขี้เลย
นี่ฮ้านก็เปิด
ฮะ
ฮ้านก็เปิดแล้ว
ฮ้านซินดา
บ่ ฮ้านคาราโอเกะ
นี่ละพ้นนี่เปิดแต่ได้มา
นี่
โอ้ เจ้าอยากมา ใต้เจ้าเคยมาเด้อน้องเอ้ย
เต็มหน้ามัน
สิผิดกันนำรถเด้อพี่น้องเอ้ย ฮะ เจ้าเคยมาบ่ ป้า ซี้คัก ถืกบ่อนถืกแน่ แต่คนบ่เคยมานะมันซี้บ่ถืก จริงไหม หืม สิบ่เมือแล้ววันนี้นะ เปลี่ยนใจแหละ
แล้วก็บ่เมือกับกลับไป ตก
แวะเอาเครื่องนำน้าสาวเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
มีขาตั้งกล้องไหมเฒ่า ในรถมีขาตั้งกล้องนำเอาอยู่
เอ๊ะ อยู่เฮือนก็มีอยู่แล้ว
บ่ ย่านเด็กน้อยเห็นนะ ทาง
เฮ้ เมือง ไขรถให้แน่ ใส่แม่มึงเด้ อม
สบายดีป่ะลุง
เมือง ไขรถให้แน่ สิเอาอันนั้น สิเอาขาตั้งกล้องกับเอาอันกระเป๋า บ่ กระเป๋า ไม่ใช่ ไขได้ไหม
ไขบ่เป็น
เอ้า กูก็มีเวียกนะมึงก็ได้ แม่เอาเครื่องก่อนพี่น้องเอ้ย
เอามาค่ะ เจ้าก็เอาเสือขาวเขานั่น
ออกมา ออกมาลูก ออกมาไป จับมากระเป๋าเอื้อยนะลูก วุ่นวายขนาดพี่น้องเอ้ย อองเด้โอม ใส่ ป้า นางฟ้า บ่ กะดำอยู่ หากดำกว่ามึงใส่สีอื่นอยู่ มึงสิไปไส อุ้ย นางสีเมืองวังศักดา ไปก่อน ไปก่อน เดิกแล้ว ไปก่อนพี่น้องเอ้ย กับบ้านเรา โอ้ย ลืมไว้อยู่นอก กลับบ้านก่อนพี่น้องจ้า กลับบ้านนำกันเด้อ นำดาวเรืองตอนค่ำพี่น้อง ฮะ หักแล้วบ่จ๊ะ
ทำไมน่ะ อมเอาของบ่ อมเอานี่เด้อ เอาเลย เยอะ
เอาไว้ใส่ ไว้ลงเนี่ย บ่หักอยู่บ่
แดงฮอดแล้วปุ๊บก็เด้อ
แสงไฟสว่างเลยเต็มเลย
อยากกินขนม
เอาขนมลูกอม
รถบ่มีตาเนาะ
เจ้า
ดูพี่น้อง เกือบสมัวพี่น้องเอ้ย
ไฟไฟสูงเสียเมื่อกี้
ไต่ไฟต่ำนี่เซ็ตพี่น้องเอ้ย รถบ่มีตา โอ้ย ได้จะเห็นนะนี่เนาะ ว้าว อีหลีได้เรื่องอันนี้นี่นะ จะแม่นเนาะ เป็นตาหน่ายเด้อเอ้ย
มีสติขับรถ
แม่น ขับรถใหญ่นะพี่น้อง เพราะว่าดอกแบบว่า หมู่เฮาสิผิดสิถืก เฮาก็ต้องมีสติเนาะ บ่แม่นว่าทางเฮาถืกแล้วเฮาสิไปได้นะพี่น้องเอ้ย เฮาควรระวังตัวเนาะเฮ้ยเนาะ แนวนี้แหละเพิ่นเว้า แต่ว่าย้านย้านขับรถนะยังว่า ยามไปกลางค่ำกลางคืนนะ
คันบ่ชินทางแห่งกันแล้วพี่น้องนะ มันต้องค่อยคลานไปเท่านั้น
มันแบบมันมืดอีหลีพี่น้องเอ้ย แบบมันบ่ได้มีแบบอันนั้นเนาะ มันบ่ได้มีแบบโคมไฟเยื้องอะไรเฮ้ย มันเป็นแบบทางมืดเลยหั้นนะพี่น้อง บางเทื่อพัดรถมาใกล้เฮาก็จำเป็นต้องได้ไต่ตาต่ำเนาะ ไต่ตาสูงตลอดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ใกล้อีหลีก็บ่เห็นเลยพี่น้อง มันเทื่อก็รถไถ เทื่อก็รถจักรแบบรถซาเล้งหั้นนะพี่น้อง มันสิบ่มีตา บางรถบางคันก็บ่มีตาเนาะเฮ้ยเนาะ ก็บ่อยากเห็น มีสตินำกันเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นกะขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งตอนนี้เนาะ ก็ขอบใจหลายๆ กะบ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย พี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนเด้อ ไปไสมาไสกะขอให้เดินทางปลอดภัยเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกะขอให้ประสบผลสำเร็จ และกะเจริญก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ เด้อ บ่าวไก่ก็คือกันเนาะ น้องแบงก์ก็คือกัน โอ้ย นบงามแท้ๆ ลูกชาย โอ้ย ค่อยๆ
โอ้ย หลบปากเลย
สมาคุ้มแท้อันนี้ ปู๊
จะบอกก่อน
คุ้มแฮงอันนี้พี่น้องเอ้ย ในทางใหญ่เลยนี่พี่น้อง
อ๋อ ทางใหญ่มีโคมว่ะ
ฮะ
ทางใหญ่มีโคม
พ้อกันใหม่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อป้าลุง
คลิปนี้ก็สิได้ขอเนาะ ขอกล่าวคำว่ากราบสบายดี
สบายดีมีแฮงเด้อป้าลุง
เอาดีๆ ลูก บ่ให้ฮ้องใส่นั่น
ดีๆ มีแฮง
เอาใหม่ เอาใหม่
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อป้าลุง ดีๆ มีแฮงเด้อ ดีๆ มีแฮง
อ่ะ นบมือพร้อม นบมือดี
ๆ อยู่ดีมีแฮงเด้อป้าลุง
กราบสบายดี
สบายดีป้าลุง โอ้ย แบบพวก